อ่านี่อีกคน เอ ไม่ใช่นี่น่าจะเป็น ลูกเป็นหลานเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อได้ถืออาวุธไหมช่วงนั้น
อ๋อ ตอนนั้นเป็นเด็กๆค่ะ
อ๋อเป็นเด็กอยู่นะครับ แต่ได้ยินเสียงปืนไหม
ก็ทันได้ยินอยู่ค่ะ
อ๋อทันได้ยินอยู่นะครับนะกลัวไหม
ค่ะ ก็เป็นเด็กก็กลัวค่ะ
อ๋อครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มาที่นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะ
อ๋อแถวหินปุ่ม
ค่ะ
ครับถ้าใครไปใครมานะครับก็มาติดต่อตรงนี้ได้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับให้มัคคุเทศก์ท้องถิ่น ช่วยนำพาบรรยายโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะการเดินก็ต้องเตรียมไม้นะครับ จุดนี้ เตรียมไม้เท้าให้นะครับ มัคคุเทศก์นะครับสายแสงทองโกะ
ใจไปนะข้างในสวยงามนะถ้าที่นี่แล้ว
กำลัง จะเริ่มเดิน
เพราะว่าอากาศเย็นเดินชั่วโมงเดียว